กิจกรรมมือขวาถือต้นไม้ มือซ้ายหิ้วปิ่นโตในวันนี้ มีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การบรรยายให้ความรู้การผลิตแซนด์วิชปลา โดยนายสุรชัย แซ่จิว ประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านคลองตะปู หมู่ที่ 8 ตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ การแบ่งปันกล้าไม้จากแปลงโคก หนองนา สู่ประชาชนโดยรอบ เช่น ต้นมะม่วงสามฤดู ต้นมัลเบอร์รี่ ต้นน้อยหน่า ต้นคัก เป็นต้น กิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลานิลจำนวน 4,000 ตัว จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสมุทรปราการ จากนั้นร่วมกันเอามื้อสามัคคีบริเวณบ่อเลี้ยงปลาในแปลงโคก หนองนา และกิจกรรมการปรุงดินปลูกต้นไม้ โดยคุณสิริมน กลิ่นหอม เจ้าของแปลง กิจกรรมมือขวาถือต้นไม้ มือซ้ายหิ้วปิ่นโต มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนความสามารถในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล สู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทั้งนี้กำหนดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้นำต้นไม้ในแปลงโคกหนองนาของตนมาแบ่งปัน และเตรียมปิ่นโตอาหารมารับประทานร่วมกัน เพื่อลดการใช้กล่องโฟมและถุงพลาสติก